เอาละครับศึกพี่น้องตีกันนะครับ
เอาดิเอาดิ
เอาแล้วนะครับเอาแล้วนะครับอันนี้ก็เย้าอยู่วันเขาจังเลยนะคะ เป็นไดเป็นไงไอ้ดำไอ้ดำมันขึ้นไปแล้ว ขึ้นมาได้ขึ้นมาได้
เร็วๆพี่นะ
ไอ้ดำมาดิว่าคิดเห็นอยู่ ใจ เอาแล้วบอกอมอมเออนั่นแหละอมลากไปอมลากไปพี่ถ่ายคดีอยู่ พี่ถ่ายคดีอยู่อมอมอมขึ้นเอา โอ๊ยโอ๊ยเจ็บอย่าจิกอย่ายิก โอ๊ย
โอ๊ยโอวี
เอาสารคดีนะคะ สารคดีวันนี้นะคะ
ยิง ยิง
ดิวมึงสู้ก็ดีมึงสู้ก็ดีดิวมึงสู้ก็ดี
ไอ้สัตว์ยิงนะ
เอา
รองเท้าผมพี่จะตกแล้วรองเท้าหนูจะตกแล้ว
ไหน
พี่เอาคู่หนึ่งอะ
จาก เอาแม่เอาแม่
เฮ้ยไอ้ดำมันเปี้ยนข้างบนนะ ที่ผิดกันนิดหน่อย ไอ้ดำตลกมาดิวแม่งจริงจัง
มานี่กันเลยมานี่กันเลยไม่เกี่ใครโยนไม่กี่ตอน
เอาแม่เอาแม่
ยอมบนหัวไอ้ควานหัวแบบนี้
ไม่เกี่ใครโยน ไม่เกี่ใครโยนไม่เกี่ใครจะโดน
กระสุนกูก็หมด
ใครโยนใส่น้ำอ่ะ
มันก็อยู่บนเพลง กว่า ส่วนของฉันได้เล่นนะไอ้สัส
เออเดี๋ยวจะโดน พี่เอาเลยไหม
ยืนขึ้นมาจับเลย
เอาเลย เอาเลยพี่ ไปแล้ว
ลงมาดิ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ลงมา
บ่ลงอ่ะ
จอกไอ้เหี้ย
แล้วทำไม
จอก
ใจ
ยัน
ไอ้บี้
ไม่รู้
มาที่เด่นด้วย
ถอยทำไมแล้วถอยทำไมแล้ว
ไอ้ดำไอ้ดำมันเขาไอ้ดำอย่าให้เขาเปลี่ยน เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เก่ง
เก่งครับ เนยเปิดดู
ตลก
ตีกันเฉยเป็นไงบ้างคะ เฮ้ยใครเอารองเท้าผมอ้อมควางวะไอ้โบวีควาง
วางได้
โอ้ย
ไม่ต้องโยนขึ้นมา
ใครวะพอดเอารองเท้าโบวีขึ้นมาให้เด้ เอาดูหน้าตานะคะ เดี๋ยว มึงรอมาหินดิเดี๋ยว เอาแล้วตีกันแล้ว ไอ้ดำเอาดิไอ้ดำ เอาดิ ถ่ายอยู่เร็วๆ
จะนัด
เดี๋ยวมึงเล่นนี่ปะเนี่ย
ยืมน้ำหอมก่อนน้ำหอมให้อย่างมา
ตลอดเวลา ได้เห็นหน้าตา
อ๋อมันนั่นไปไหน
กูกำลังถ่ายช็อตเด็ด
เอาละ
เดี๋ยวเฮ้ยนะไปสิเดี๋ยว
ใช่พวกมึง
รู้ได้ไง
มาหามึง เรียนตั้งแต่วันพฤหัส
เอายังไม่จบซึกยังไม่จบ ซึกยังไม่จบ สาวเป็นรูปสาวแซ่
มึงทำไมบอกกองยาวๆวะ การเป็นแบบใด
เชียร์มึง มึงเป็นขี้สายมาตบนะกู